วันนี้ขอบคุณพี่เป้า นะครับสายันคลอง 11 แล้วก็น้าโอปิยพงษ์เมืองฤทธิ์นะครับซึ่งก็เป็นผู้บริหารของทีมลูกหนังติดล้อ ลืมขอบคุณน้าโอที่ดูแลทีมลูกหนังติดล้อมา
ครับใช่ครับ
ต่อเนื่องเลยนะครับนะครับไม่มีน้าโอทีมเราก็คงจะ ล้มไปแล้ว
น้าโอเป็นผู้ใหญ่ในทีม
ครับผมขอบคุณมาก
ยินดีครับขอบคุณครับครับพี่สวัสดีครับ
ลำกอไผ่เย้
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคน